สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ มาแล้วสำหรับคลิปความรักของคุณสถานการณ์ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ ตั้งแต่วันที่วันที่ลงคลิปจนถึงวันที่ สิบห้า นี้ เรื่องราวความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะคะสำหรับราศีตุลก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนั่นเอง การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ รับชมของช่องไหน อาจารย์ท่านไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลย เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทย บางช่องก็แบ่งตามศาสตร์สากลนั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมๆ อาจจะตรงกับคุณบ้าง ไม่ตรง ไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แล้วในบางทีไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ในส่วนที่พูดถึงพลังงานเขาอาจจะเป็นของคุณตรงจุดนี้นะคะ มีความเป็นไปได้สูงด้วย ก็ต้องพิจารณาเอานะว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนบ้าง เพราะว่าจะมีชาวราศีตุลคุณอาจจะเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้ประมาณนี้ ไพ่หลักนะคะ ความรักของชาวราศีตุล เมื่อคุณลงทุนกับความรัก เมื่อคุณให้ใจเขา ทุ่มเทกับเขา เปย์เขา คุณก็ต้องการที่จะได้รับกลับมาเหมือนกัน สายเปย์ที่แท้ทรูนะคะ สำหรับชาวราศีตุล เปย์ไปแล้วได้อะไร ลักษณะ ลักษณะเหมือนจะ ไม่ได้อะไรนะคะความดีก็เหมือนจะไม่เห็นด้วย หรือว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณเลย จากการเปย์ จากการที่คุณพยายามให้ หรือว่าพยายามดูแลเขาให้มีชีวิตที่ ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม อะไรทำนองนั้นนะคะ คือคุณพยายามแล้ว พยายามอีก พยายามที่จะรักษาเขาเอาไว้ให้ได้ คุณรู้สึกว่าคนนั้นคือคนที่ใช่ คือคนที่ เอ่อ อยากจะมีอนาคตกับเขา อยากจะสานฝันร่วมกันนะคะ แต่งงานกันก็ได้ แต่ทีนี้สิ่งที่คุณฝันเอาไว้มันอาจจะยัง มองไม่เห็น ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีปัญหาเกิดขึ้น มี The Devil เกิดขึ้น อะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจน โกหกหลอกลวงก็ยังมีเข้ามาให้เห็น ไม่เปิดเผย แอบปิดบังด้วยก็ได้ The Hangman ด้วยนะคะ ความรักที่เต็มไปด้วยความอึดอัด ความทุกข์ วิตกกังวล เป็นไมเกรนเลยก็มีด้วยนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งๆ ดูนิ่งๆกับคุณ หรือสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์คุณพยายามแล้ว แต่ไม่มีอะไรที่พัฒนาหรือดีขึ้น หรือแม้แต่ในบางคู่นะคะ ความชัดเจนก็ยังไม่เห็นว่าจะมีเลย ไม่มีความชัดเจน มีแต่ความคลุมเครือตลอด ไม่โปร่งใส แลดูเหมือนว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ คุณอาจจะรู้สึกได้นะคะว่าคู่รักของคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น ไม่จริงใจหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าก็อาจจะมีด้วยสำหรับในบางกรณีนะคะแต่ทีนี้ด้วยความที่ชาวราศีตุลคุณรักเขา คุณ คุณอยากจะมีเขาอยู่ต่อในชีวิตของคุณน่ะคุณจะพยายามกับเขาต่อยังไม่ย่อท้อนะคะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักสักแค่ไหนก็ตามคุณยังไม่ท้อ ก็เซ็งๆบ้างเบื่อๆบ้างแต่ทีนี้ก็ทิ้งเขาไม่ได้ตัดเขาออกจากชีวิตไม่ได้เหมือนกันคุณหวังเสมอ นะคะว่าหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หวังว่าสักวันหนึ่งความรักของเราจะกลับมาสดใส จะกลับมาดีหรือว่าจะกลับมาเข้าอกเข้าใจ มีมีความหวังแบบนั้น ความปรารถนาของคุณขนาดนั้นเลยนะคะ อาจจะสลับกันก็ได้นะอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาอะอยู่ในภวังค์แบบที่ขวัญพูดนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่รักของคุณว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คุณอาจจะเดียวกับชาวราศีสิงห์นะคะมีราศีมังกรมีราศีกุมธนูด้วยนะคะ เอาละ เออคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ดูดูเหมือนเป็นคน อยากจะเป็นผู้คุมเกมอะหรือผู้ควบคุมคุณก็ได้ด้วย ใช้อำนาจ หรือว่า เขาจะ เขาเรียกว่าควบคุมสถานการณ์ดีกว่าเนาะ หรืออีกหนึ่งกรณีนะคะ จะเป็นในเรื่องของความอดทนกับความรักครั้งนี้ ถ้าชาวราศีตุลคุณเป็นผู้กระทำนะคู่รักของคุณเขากำลังอดทนกับคุณอย่างหนักมากจริงๆ พยายามนิ่งพยายามที่จะไม่พูดมากไม่พูดเยอะก็ได้ด้วย เขารักคุณไงนะคะเขาถึงต้องเป็นแบบนี้ เขารักคุณเขาเป็นห่วงคุณ เขาอยากจะพยายามประคับประคองพยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้เพราะเขาหวังมากเหลือเกิน เขาหวังว่าสักวันหนึ่งความรักจะดีขึ้นวันใดวันหนึ่งจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นช่วงนี้นะคะเขาได้แต่เยียวยาจิตใจตัวเอง ถึงแม้ว่าในบางครั้งอ่ะ ใครสักคนหนึ่งน่าจะมีการปิดกั้นบล็อกหรือแม้แต่ เขาเรียกว่ามีกำแพงเนาะไม่ให้เข้าไปล้ำเส้นมากเกินไป จะพูดยังไง <laughs> ชาวราศีตุลพลังงานเข้มข้นเนาะในช่วงของเอ่อครึ่งเดือนแรกนะคะ รักแห่งทางเลือกแห่งตัวเลือกก็เข้ามา ใครเป็นผู้นอกใจแฟน สารภาพมานะคะ ชาวราศีตุลอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือเป็นผู้กระทำก็ได้ บอกไว้เลยนะ คนที่คุณคบอยู่เนี่ยเขารักคุณมากๆจริงๆ เอาล่ะสำหรับในกรณีนี้นะคะ มาดูซิ คู่รักของคุณเขาจะพยายามรักษาคุณเอาไว้อย่างสุดความสามารถหรือเต็มกำลังเลยล่ะ เพราะเขารักคุณมากๆ มาดูซิว่าเขาจะ ทำยังไงต่อไปกับคุณคะ นั่นไง เขาอยากจะมีคุณต่อในชีวิต เขายังมีความสุขมากๆ ที่ได้เจอคุณ ที่ได้พูดคุยกัน หรือ ไปกินข้าวไปดูหนัง หรือเวลาที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคุณนะคะ เขามีความสุขจริงๆ อาจจะเป็นความสุขประเดี๋ยวประดาวชั่วครั้งชั่วคราว แต่เขาก็รู้สึกดีกับมันมาก เขาไม่สามารถที่จะ ก้าวออกมาจาก คุณได้เลย ถึงแม้ว่าชีวิตของเขาอ่ะ ก็ดีอยู่แล้ว โอ้ ชาวราศีกันก็มาด้วยนะคะ น่าสงสารเนาะ รักเขาแต่เหมือนกับว่าโดนอีก คนหนึ่ง เย็นชา หมางเมิน เพิกเฉย ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ให้กับอีกฝั่งหนึ่งเลยอะค่ะ เหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวไหม ในบางกรณีก็อาจจะเกิดขึ้นด้วย สำหรับท่านที่เพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวขวัญถามให้ว่าคนที่คุณกำลังที่จะสานความสัมพันธ์นี้ เขารักคุณจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าขวัญเห็นไพ่นะ พลังงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ น่าจะมีคนที่เพิ่งจะคบกันอยู่ มาดูซิสำหรับท่านที่เพิ่งจะคบกันนะคะ สถานการณ์คุณและเขาจะเป็นยังไงบ้าง เขาโอเคกับคุณดีไหม เขาจะจริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่า มีเรื่องนะ มีเรื่องเกิดขึ้น มีเรื่องที่เขาไม่โอเค ชาริออส ชาวกรกฎหรือชาวต่างชาติก็เด่นด้วย เด่นกับชาวต่างชาติอยู่นะ คือแบบ การเริ่มต้นน่ะ อาจจะเริ่มต้นด้วยความที่ไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะสำหรับท่านที่กำลัง พูดคุยกัน น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณและเขาเข้าใจผิดกันอยู่บ้างนะคะอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างระหองระแหงกันบ้างทัศนคติก็ไม่ค่อยตรงกันในช่วงนี้นะคะ คิดไปคนละทางระวังการทะเลาะกันด้วยนะสำหรับคู่ใหม่นะคะ ระวังคำพูดนะการสื่อสาร อาจจะ พูดไม่คิดหรืออาจจะ ใส่อารมณ์เกินไปอะไรทำนองนั้น หรือพูดประชดประชันอาจจะมีด้วยนะคะ ระวังจะทะเลาะกัน มาดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณแล้วจะมีทิศทางที่ดีไหมสำหรับคู่ใหม่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะตอนนี้อะไรก็ดูเหมือนยัง ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยอะ มีความคลุมเครือมีความไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะยังไม่เปิดเผยมากนักก็ได้ แต่เขาก็ยังจะ ยังยังยังที่จะไปมาหาสู่กับคุณอยู่นะคะยังที่จะมาหาคุณบ้างอะไรบ้างเจอกันบ้าง ความหึงหวงก็มีด้วยอ่า สถานการณ์ไม่ชัดเจนไม่พอมีความหึงหวงเข้ามาอีกนะคะอะไรที่มันยัง ยังตัดสินใจไม่ได้ยังไม่รู้ว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวาหรือจะอะไรยังไงนะคะตอนนี้สำหรับคู่ใหม่ก็คือคุยกันไปก่อนดูสถานการณ์ไปก่อนยังไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะคะ มาดูซิสำหรับท่านที่คบกันนานแล้วล่ะ คุณและคู่รักของคุณนะคะและดูเหมือนจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ คู่รักของคุณนะคะเขาคิดยังไงกับคุณบ้างเขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณหรือเปล่านะคะ การระแวงการไม่ไว้ใจทำอะไรลับหลังลับๆล่อๆเกิดขึ้นแล้วครับ The Fool ด้วยอ่า The Star ก็คือช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการที่ใครสักคนหนึ่งต้องการผจญภัย <laughs> ต้องการที่จะเรียนรู้โลกกว้าง ประมาณนั้นค่ะ เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งก็ว่าไปนะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเผลอเนาะ เผลอสิ่งยั่วยุสิ่งรุมเร้าทำนองนั้น ของสวยๆงามๆนะคะ มาดูซิสำหรับ ราศีตุลนะคะ ท่านที่มีความคลุมเครือสถานการณ์ของคุณและเขาไม่มีการเปิดเผยหรือไม่ชัดเจนยัง ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายังไม่มีสถานะในการเป็นแฟนนะ ต่อไปความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นหรือเปล่า จะมีการชัดเจนมากขึ้นกว่านี้บ้างไหมนะคะ อ่า คิงถือถ้วยนะคะ มีนะ มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นอยู่นะคะ ใจเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวจะมีการคุยกันเคลียร์กันอยู่กับคนรักของคุณนะคะ น่าจะมีพลังงานของคนรักเก่าของใครสักคนหนึ่งที่ยัง ยังไม่ขาดกันมาก ยังมาวนเวียนอยู่ แต่ทีนี้เดี๋ยวนะคะ ไม่นานจะมีการเคลียร์กัน พูดคุยกันว่าจะเลือกใคร จะเลือกคนเก่าหรือว่าจะเลือกคนใหม่ นั่นเอง ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวสองหรือว่าเป็นชาวราศีตุลที่กำลังตัดสินใจนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เอาละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปนะคะว่าระหว่างคนเก่าและคนใหม่ใครจะอยู่หรือว่าใครจะไป ใครจะเป็นคนถอดใจก่อนกับความรักครั้งนี้นะคะ เนาะเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงของคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปกับความรักที่เราสามคนนะคะ จะจบกันแบบไหน นั่นเอง เพราะว่าช่วงครึ่งเดือนแรกก็อีกไม่กี่วันนะ เดี๋ยวก็ครึ่งเดือนหลังแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมจนจบ ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ในกรณีที่ขวัญอัปโหลดคลิปใหม่ๆ จะได้มีการแจ้งเตือนได้อย่างทันท่วงทีนั่นเอง ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวขวัญก็ได้ให้ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ก็แอดกันเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจองคิวเข้ามานะคะ แต่ต้องจองล่วงหน้านิดนึงนะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ เข้ามาปรึกษาหารือกัน สถานการณ์นี้ควรที่จะทำยังไงถึงจะดีที่สุดสำหรับเรา หรือว่าถึงจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้อะไรทำนองนี้นะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ